อยากปลดหนี้ต้องทำอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ทำไมหนี้ถึงยังไม่หมดไปสักทีจะเริ่มต้นอย่างไรนะคะ วันนี้อะไรก็ตามค่ะ ที่คุณนึกถึงบ่อยๆ ซ้ำๆคิดอยู่ ซ้ำๆมันจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนกฎของแรงดึงดูดค่ะ สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คือการเริ่มต้นที่การเปลี่ยนความคิดของคุณค่ะ ถ้าคุณยังคิดถึงแต่หนี้แน่นอนค่ะว่าหนี้ไม่มีทางหมด อะไรที่คุณให้ความสนใจและนึกคิดอยู่อย่างนั้น มันจะไม่มีวันหมดไปค่ะ วันนี้แค่เปลี่ยนให้เราไม่โฟกัสเรื่องหนี้และไปโฟกัสในเรื่องการหาเงินในเรื่องการที่เฮ้ยเรามีทางออกให้กับหนี้ก้อนนี้แล้ว แบบนี้จะดีกว่านะคะสองค่ะเลือกงานที่เปลี่ยนชีวิตได้ค่ะ เพราะอาชีพนะคะส่งผลต่อรายได้ของคุณนะ ถ้าคุณทำงานประจำเหมือนเดิม ห้า ปี สิบ ปีแล้วหนี้ยังไม่หมดแถมยังเพิ่มพูนมาอีกด้วยก็ลองปรับเปลี่ยนและหางานที่คุณรักที่คุณชอบเพื่อให้เกินหนี้ก้อนนี้ดูนะคะ และสามก็คือการลงมือทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ถ้าเราเป็นคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากจะปิดหนี้ปิดสินก้อนนี้ก็แค่ลงมือทำสม่ำเสมอนะ ด้วยความรู้สึกอารมณ์ดี อารมณ์บวกค่ะ และคุณจะปลดหนี้ก้อนนี้ได้อย่างแน่นอน เราเอาไปปรับใช้และลองไปทำดูนะคะ